สามวิธีสั่งจิตผู้ชายนะครับให้วิ่งไล่ตามผู้หญิง เทคนิคที่หนึ่งครับผู้ชายจะใช้ความรู้สึกอยากก่อนต้องอยากก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะหาเหตุผลมา support ความอยากของตัวเอง แต่ไม่เหมือนผู้หญิงนะครับผู้ชาย จะตัดสินใจซื้อยากมากครับถ้าไม่ได้ดูสามร้อยหกสิบองศาให้ดีเสียก่อนครับผู้ชายเป็นลักษณะที่ logic ตรรกะคิดเยอะมากกว่าผู้หญิงครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าวันนี้ครับเราเนี่ยครับอยากให้ผู้ชายหลงเสน่ห์เราหรือชอบเราหมายความว่าเขาจะต้องคิดเยอะครับ นะครับคนมันคิดเยอะครับเทคนิคที่สองครับในการทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามหรือประทับใจในตัวผู้หญิงหรือหลงเสน่ห์นะครับในตัวของผู้หญิงครับคุณต้องจำเรื่องนี้ไว้ผู้ชายจะมีแนวโน้ม ตัดสินใจเลือกใครในชีวิตจะมีเกณฑ์ดังนี้ครับหนึ่งครับมองจากความง่ายก่อนของความสัมพันธ์คือจะมองจากลักษณะความง่ายในการตัดสินใจก่อนสองครับมองถึงความชัดเจนเป็นหลักสามครับ จะจำเฉพาะตอนต้นกับตอนปลายเท่านั้นไม่ได้จำตอนอื่นเลยครับคราวนี้ครับถ้าคุณต้องการให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามเราหรือหลงเสน่ห์เราหรือประทับใจในตัวของเราคุณต้องมีนิสัยการตั้งคำถามหรือการพูดคุยที่ทำให้เขาตอบคำถามโดยแทบไม่ต้องใช้ความคิดข้อที่สามครับในการเร่งนะครับให้ผู้ชายทำอะไรก็ตามตามที่เราต้องการครับให้ผู้ชายไปสู่เป้าหมายตามที่ผู้หญิงต้องการครับอธิบายงี้ผู้ชายจะยึดติดกับตัวเลขและความรู้สึกว่ามันคุ้มครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าวันนี้ครับ คุณอยากทำให้ผู้ชายเดินทางไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการเนี่ยคุณต้องใช้กฎของตัวเลขครับสิบแต้มนี่มันน้อยครับแต่ หนึ่งหมื่น แต้มนี่มันเยอะครับซึ่งตัวเลข หนึ่งหมื่น แต้มเนี่ยมันให้ถึงความรู้สึกว่ามันเยอะมันมากครับ ผู้ชายเลยอยากสะสมแต้มครับในแต่ละครั้งให้แต้มแค่สิบแต้มกับให้แต้ม หนึ่งหมื่น แต้มอันไหนให้ความรู้สึกกับคนในการอยากสะสมแต้มมากกว่าผลงานวิจัยชี้ชัดครับว่า หนึ่งหมื่น แต้มผู้ชายอยากสะสมมากกว่า